ใหญ่ๆทั้งนั้น อืม ผลงานใหญ่ๆเป้งๆพี่น้อง แจ๋ว ยอด สวัสดีครับ สวัสดีครับนานาทุกคนวันนี้ เราอยู่ที่สะพานอยู่สะพานหนึ่งนะไม่ใช่สะพานหอมศีลเนาะก่อนจะถึงสะพานหอมศีลนะครับนาทุกคนเนาะ ก่อนจะถึงสะพานหอมศีลเนาะวันนี้ เราเปลี่ยนสะพานครับเปลี่ยนสะพานหน่อยนะครับคน วันนี้ก็เปลี่ยนสะพานเนาะ ชมบรรยากาศ บรรยากาศดีๆครับมาลุ้นกันครับว่าเราจะมีผลงานขนาดไหน ตามชมกันเลยครับนะคุณ รอก่อนรอก่อนนะคุณ ลำบากหน่อยครับสะพานนี้ลำบากหน่อย ตักยากด้วยยกยากตักยากพี่น้อง โอ้ ใช้น้อยๆพี่น้องเลย นี่ใช้นี่ ตักยากมากพี่น้องสะพานนี้ โอ้ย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  มันเหนื่อยใจกับสะพานนี้ครับ ตักยากมากครับนะคุณ โอ้ย น้อง ตักยากจริงๆนะครับ โอ้ย เอาได้พี่น้อง ตักยากจริงๆ โอ้ลมมาทางนี้ด้วย ลมมาทางนี้ ลมก็มาลมน้ำก็พัดมาทางนี้ครับนะคนเลยยากหน่อยนี่ มาหนึ่งแต้มครับ พอได้พอได้ครับเอา ลุ้นต่อลุ้นต่อพี่น้อง ลมมันมาทางนี้ด้วยครับมันเลยวางยอลำบาก ตีเข้าใต้สะพานหมดเลยครับน้ำคน น้ำก็ไหลมาทางนี้ลมก็พัดมาทางนี้ตีเข้าใต้สะพานหมดเลยยอเรา ยกยาก เนาะบรรยากาศตอนเช้าๆครับนะคน พอได้ครับพอได้ ยังไง หลายแต้มเลยทีนี้ แต้มนี้ อืม เอา ติดตาอีก ติดตาไม่ยอมออกด้วยนะ ตัวนี้ก็ไม่ยอมออก โอ้ ตัวนี้ก็ไม่ยอมออก คน วางก่อนหนัก หนักครับ <laughs> นะคน สามเตี้ยมสามเตี้ยมนี่ เอาตากแห้ง ตัวนี้เล็กไปปล่อยไปก่อน เอาตัวนี้ครับนะคนนี้ พอได้เนาะ เอาลุ้นไปเรื่อยครับ บรรยากาศยามเช้าครับ สะพานนี้สะพานปราบเซียนนะพี่น้อง ยังเหนื่อยครับกว่าจะได้ปลาแต่ละตัวนี้เหนื่อยมากสะพานนี้ เพราะสะพานหอมศีลของเราก็มีคนจองแล้วตั้งแต่เช้าๆแล้ว นั่นไงนั่นไง นั่นไง โอ้ปลามีแต่ไซส์นี้จริงๆพี่น้อง เยอะมาก เอาออกมาติดอีกสามพี่น้อง โอ้ มันตักยากเราไม่ก็อยากไม่อยากตักเนาะตัวมันเล็กเกินนะพี่น้องเนาะ เหนื่อยครับเหนื่อย สะพานนี้สะพานปราบเซียนจริงๆน้อง โอ้ยังไงก็ฝากเป็นแรงใจให้ผมด้วยครับลุ้นครับลุ้นกันครับพอได้อยู่ครับวันนี้ ไซส์ใหญ่ๆก็ได้หลายตัวแล้ว เหนื่อย เหนื่อยจริงปลากำลังล่องครับปลากำลังล่องปลาล่องอยู่ครับพอได้นั่นแหละขึ้นดีปลาขึ้นดีมากครับนะคุณ เรือก็วิ่งสองรอบแล้วล่ะ นี่ไงนี่ไงโอ้โหไซส์ใหญ่อยู่นะ อันนี้ไซส์ใหญ่อยู่นะ อันนี้ไซส์ใหญ่นะ โอ้ย ตกน้ำไหมล่ะตัวใหญ่เนี่ย ตักยากมากพี่น้อง ไม่ตกน้ำไปแล้วเหรอตัวใหญ่ยังยัง ยังเหลือครับยังเหลือตัวใหญ่ยังเหลือ เสียงกบร้องอีก นึกว่าจะตกน้ำไปซะแล้วพี่น้องสะพานปราบเซียนจริงๆสะพานนี้ นี่ ใสเปรี้ยงๆเลยพี่น้องนี่ ยอดครับสุดยอดหมานอย่างเงี้ยพี่น้อง หากินทีไรหมานทุกทีพี่น้อง คนหมานเนาะ หมานก็อย่างนี้แหละเนาะ ปลาเลยพี่น้องนี่ ปลากระพงเหรอ หัวเสียบคาอยู่ ยังหัวเสียบคาอยู่ตัว <laughs> เนาะ โอ้ สะพานนี้ก็จะ มีหมาเยอะหน่อยนะนะคน หมาก็จะเห่าทีครับคนเดินนิดเดินหน่อยก็เห่าตัวบ้าน หนึ่งก็เลี้ยงสามสี่ตัวห้าตัวก็มีแปดหมื่นพี่น้อง โอ้ ลมพัดด้วย น้ำไหลด้วย ตีเข้าใต้สะพานหมดเลยพี่น้อง ยอเรา ฝั่งทางโน้นก็วางไม่ได้ครับ ฝั่งทางโน้นก็มีสายไฟ ลำบากครับลำบากครับคลองนี้ สะพานนี้ลำบากครับเพราะว่ามันไม่มีที่ยืนครับ ที่ยืนมันมันทำเหมือน รุ่นใหม่ครับ มันเป็นสะพานรุ่นใหม่มันทำรุ่นใหม่มันออกมานะ แล้วมันมีท่อนี่ด้วยนี่ ท่อตรงนี้ด้วยนี่ครับมันก็เลยลำบาก ลำบากเราเนาะปวดหลังหมดครับกว่าจะได้แต่ละตัว นี่ไงตัวใหญ่พี่น้อง ไอ้ยิงเป็นเป้งๆเลยพี่น้อง เป้งๆเลย นี่ ไอ้เป้งเลยพี่น้อง เนาะ ที่ตักเราก็สั้นเกินเนาะพี่น้องเนาะ ที่ตักเราก็สั้นเกินพี่น้อง นี่ แดงแป๊ดเลยพี่น้องนี่ หางแดงแป๊ดเลยพี่น้องสุดยอดหมานมากหมานหมานหมาน ทีนี้ปลากำลังมาครับ ขายอก็ไม่เป็นใจครับนะคนนี้ โอ้ย ตัวเล็กก็ติดเต็ม หัวเสียบคาสี่ตัวพี่น้อง หัวเสียบคาสี่ตัวเลยพี่น้องโอ้ย เลือดไหล ลำบากอยู่นะเนาะลำบากอยู่นะ บากลำบาก หาปลา อืมเนาะ คักอีหลี ที่ตักเรามันสั้นเกินอยู่ ขนาดต่อก็มันยาวแล้วนะน้อง นี่ไงโอ้โหตัวใหญ่มาอีกแล้ว โอ้ตกน้ำอีก ตักยากครับยากตา ไอ้ ใช้หกเซนครับ ใช้ตาใหญ่เอาตัวใหญ่ตัวเล็กก็ให้มันรอดไป นี่ครับมาตัวหนึ่งครับนี่ ใส่เปียงๆสวยๆงามๆเลยนะคน นี่เก็บเก็บเก็บ นี่ ขายอก็ไม่เป็นใจ ที่ตักก็ไม่เป็นใจสะพานก็ตักยากเนาะนะคนเนาะ ลำบาก พอได้ อืม โอ้ยนึกว่าตัวใหญ่พี่น้อง มีแต่ตัวเล็กๆโอ้ยติดเต็มเลย อืมน้อง เกือบติดตาเต็มเลย อะไรไม่รู้เนาะ ลมก็พัด เอียงเข้าใต้สะพานเนี่ย ลำบากลำบน จะได้ปลาแต่ละตัว ไม่ได้หมดมากครับนะคนแต่ก็หมานอยู่นะ หมานหมานหมานอยู่นะครับนะคนหมานอยู่นี่ เจอไซส์ใหญ่หลายตัวแล้ว ได้ยินเสียงแล้วโอ้โห น้อง สองตัว สองแต้มงามๆพี่น้อง สองแต้มงามๆอยู่ ไม่ว่าก็ดี ที่ตักเราก็สั้นเกิน โอ้โอ้โอ้พี่น้อง
ทำเลได้เยอะยัง
นะครับ
เยอะยัง
ได้น่าจะสิบกว่าตัวแล้วตา มีตัวเล็กด้วยตัวใหญ่ด้วย เข้าดีอยู่
วันได้ถึงยี่สิบโลไหม
ถ้ามันเข้าดีก็เต็มถังเนี่ยตา
ถึงถังตะวันจมดิ
ได้อยู่ประมาณสักสิบห้ายี่สิบโล ครับผม สวยๆไม่ครับ
ไปขายอ่ะ
ผมก็เอาไปกินนี่แหละ ไปกินแล้วก็แบ่งๆกัน แบ่งเพื่อนบ้านมั่ง
บ้านที่ไหนอ่ะ
แบ่งญาติครับอยู่บางเกลือครับ
บางเกลือเนี่ย
ครับผม
หมู่บ้านบางเกลือเลย
ไอผมอยู่ศรีเทพครับ
อ๋อศรีเทพไทยอ่ะ
ครับผม ผมมาหากินวันหยุดเนี่ยครับตาหมานครับหมานอีกแล้ว เข้าดีจริงๆพี่น้องตรงนี้ ปลากำลังมาครับปลากำลังมาพี่น้อง โอ้โห แตกกระจาย แตกกระจายเลยพี่น้อง ใส่เล็ก กระจาย ปลาขึ้นดีปลาขึ้นดีครับนะคน ปลาขึ้นดีจริงๆน้ำไหลแรงอยู่นะ น้ำไหลครับน้ำไหล ลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นั่นไงนั่นไงของใหญ่โอ้โหพี่น้อง ของใหญ่ของใหญ่พี่น้อง ของใหญ่มาแล้ว ดิ้นหนาวๆเลย ดิ้นหนาวๆเลยพี่น้อง ที่ตักเราก็ สั้นจัด น่ะ ตกเลยพี่น้อง โอ้โห เอาตัวใหญ่ไว้ก่อน เนาะ โอ้โหตัวใหญ่ตกไปตัวหนึ่งครับ โอ้ย ตักยากลำบากจริงๆโอ้ยขายอนไม่เท่ากันเนาะน้องเนาะ ขายอนไม่เท่ากันตกน้ำไปตัวหนึ่งครับตัวใหญ่ ตัวเล็กหนึ่ง โอ้ย สองครับนี่ สามครับนี่ตัวใหญ่ ดีนะตัวใหญ่ยังเหลืออยู่ตัวหนึ่ง เอาหาคน เหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆครับหมานหมานสุดๆครับหมานแต่เช้าเลยพี่น้อง เอาแต่เช้าเลยวันนี้ ตัวเล็กเยอะจริงๆ ตัวเล็กเยอะจริงๆพี่น้อง สามนิ้วเยอะจริงๆ สามนิ้วสี่นิ้วเพียบเลย อ่า ที่ตักเรายังยาวไม่พอครับสะพานนี้สะพานปราบเซียน โอ้ยสะพานปราบเซียน สะพานปราบเซียนดูดิมันพัดลมมันตีเข้าใต้สะพานหมดเนาะ สะพานปราบเซียนจริงๆ สะพานนี้ น้ำไหลแรงอยู่ ยังไง สวยสวยอยู่นะ ยื่นงาม ยื่นงามงาม อืม ยื่นงามงามเลยพี่น้อง สองตัวนี้ก็ติดที่ โอ้ โอ้ ขายอมก็หนักข้างหนึ่งอยู่ข้าง หนักขาหนึ่ง หนักขาที่เอามากับพานสามารถเนาะ ไง เนี่ยขายอเลย เนาะสามแต้มงามๆเนาะ สามแต้มงามๆเลยพี่น้องอืมเอา เอาได้ ทั้งตกทั้งหลุดทั้ง วิ่งตกน้ำเอา สะพานปราบเซียนพี่น้องนี่หมัน หมันแต่เช้าเลย เอาหมันแต่เช้าเลยพี่น้อง ไงก็ฝากเป็นแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับหมานแต่เช้าเลยเฮงๆรวยทุกคนครับเจอกันคลิปหน้าครับ หมานอีกแล้วหวานเจี๊ยบพี่น้องสวยงาม